เธอคือเทวดา เทวดา
เอ้ยตำรวจเอาบีบีไม่กลัวก่อน กวงต้องบีบีไปบอกผู้นำยูเนสโกว่ากวงกำลังจะโดนระเบิดตายเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ต้อง เฮ้ย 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 นี่มันตัวอะไร บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
บางคนเขาก็เรียกคังคง บางคนเขาก็เรียกคังคาก กระโดดสี่แข้งสี่ขาเขาเรียกคังคงหรือว่าคังคา
เฮ้ยสรุปตัวอะไรในกล่อง
คางคกครับ
โอ้โห นี่นี่ต้องเป็นผู้ก่อการร้ายข้ามชาติที่โหดร้ายมากๆเลยแหละครับ ถึงกล้าทำระเบิดรูปคางคกแบบเนี้ย
ใครเอาคางคกมาทำระเบิด วันนึงจับได้กี่ตัว
ตกลงก็ไม่ใช่ระเบิดก็เลิกแตกตื่นได้แล้วพวกตื่นตูม
ไอ้นี่ก็แค่คางคกสัตว์โลกที่น่ารักตกใจไหมวะ
แสดงว่าไม่กลัวใช่ไหมครับ
ไม่กลัว
งั้นฝากหน่อยครับ
ดีมากเลย
กลัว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  กลัวมากเลย
ครับครับ
พวกเราเย้ วีรบุรุษ เต็มที่เลยนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
นี่เขาทำอะไรกันนะคะคุณพีมะ
ซักผ้ากันมั้งเนี่ย
โอ้ย ซักทีเดียวพร้อมกันทั้งหมู่บ้านแบบนี้จะเสร็จนะคะแล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยระวังจะมีกลิ่นอับนะคะ เดี๋ยวนี้กล้าเหวี่ยงใส่พลอยใสเหรอ
ก็ใครจะกล้าล่ะครับ พลอยใส
เฮ้ยโอ้โหทำตัวดำอยู่ตรงนั้นอยู่ได้มานี่อภอยสายมาก็ดีละนี่พวกเราเนี่ยและกำลังฉลองชัยให้กับวีรบุรุษคนใหม่ของเราผู้ช่วยเรารอดพ้นจากการขู่วางระเบิดของผู้ประสงค์ไม่ดีเข้าใจหรือเปล่านี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป๊ปซี่มาลงเดี๋ยวนี้กาแฟมาลงเต็มที่
ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอถึงมาฉลองกับเขาเนี่ย
เรื่องนั้นไม่จำเป็นขอให้มาฉลองที่ร้านอัวก็พอ รอเป๊ปซี่นะได้กาแฟเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไอ้ตาคนเนี้ยเป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วนี่จะมาทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมว่าดีไม่ดีนะไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเขาอาจจะกุขึ้นมาก็เป็นไปได้นะครับ
อืม ผมชื่อบุญเลิศครับ เป็นทหารประจำการอยู่ที่ภาคใต้มาที่นี่ก็มาเยี่ยมพี่เพชรครับ เคลียร์ไหมครับ
ไม่เคลียร์ครับ เป็นทหารแล้วแบกกีตาร์มาทำไมครับทำไมไม่แบกปืนนะครับ
ทหารไม่ใช่คนบ้านะครับจะได้เที่ยวถือปืนธง
เอากีตาร์มาแล้วทำไมไม่เล่นนะครับ
ๆที่ไม่เล่นเพราะว่าเล่นบ่อยๆมันเปลือง
ขอโทษค่ะ
ครับ
ชื่อบุญเลิศเหรอคะ
ครับผม
บุญเลิศสำรวมวิของจองกันมากเลยค่ะ
บุญเลิศกับสำรวมผมว่าไม่ค่อยคล้องกันนะครับมันต้องสำรวมกับสำรอกสิครับคล้องกว่า
เออไม่โกรธค่ะ
ครับ
ก็บุญเลิศน่ะ ช่วยชีวิตพวกเราจากระเบิดคางคกมาใช่ไหมพวกเราเท่มากเลยบุญเลิศน่ะ
เอ้ยอุ๊ยพี่บุญเลิศ พี่บุญเลิศมาหาพี่เพชรใช่ไหม
ครับ
แล้วมัวมาทำอะไรที่เนี่ยพี่เพชรเนี่ยเขารอตั้งนานแล้วรู้เปล่า
เอ้านั่นเลยสิครับลืมไปเลย งั้นผมไปก่อนนะครับสาวๆสาวเยอะไปหน่อยไปแล้วครับโอ้โทษนะครับโทษนะครับ โอ้โห
โอ้ คุณพลอยใสครับ ผมว่าเพื่อนพี่เพชรคนนี้ มันแปลกๆนะครับไม่ได้เป็นทหารหรอกครับ
ไม่แปลกจะเป็นเพื่อนพี่เพชรกับพลอยใสได้ยังไงโอ้ โอ้ยล้อเลงอุ้ยตายนึกได้ไอ้สำลีมันน่าให้ไปเจอที่ร้านเสี่ยกวงไปก่อนนะ ให้เสี่ยกวงเลี้ยงคางคกเพื่อที่จะได้เลิกเล่นบีบีเนี่ยนะมันจะได้ผลแน่หรือว่าคำลี
อืมไม่รู้อ่ะเอาอยู่ๆมาปรึกษาแล้วจะให้คำตอบอะไรก็คิดได้แค่นี้แหละ
นี่ลองเถอะพี่สำรวมวันวันเสียไม่สนใจอะไรเลยเอาแต่เล่นบีบี ทองน้อยใจยังเลย
เฮ้ย
อืมแต่ว่าป่าเนี่ย
แต๋วปะเนี่ย
กำลังตัดสินใจอยู่ฮะ
เฮ้ย เอามามามา เสีย เสียกวงเออเนี่ยนะฉันน่ะไปดูหมอมาหมอบอกว่าถ้าฉันเลี้ยงสัตว์อนาถาเนี่ยนะฉันจะได้เจอเนื้อคู่อย่างเร็ววันเลยล่ะงั้นฉันขอเลี้ยงคางคกเนี่ยได้ป้า
อยากเลี้ยงคางคกส่องกระจกดูก็เห็นแล้ว
หมอบอกให้ฉันปล่อยปลาดุกด้วยนะ เนี้ยขอยืมหน้าเสียกวงไปปล่อยสักวันได้ไหมล่ะไม่รู้แหละถ้าไม่ให้ฉันเลี้ยงนะเตรียมหาช่างใหม่ได้เลย
งั้นตกลงตามนี้เดี๋ยวกวงหาช่างใหม่ได้เลย
โอ๊ยจ้างก็หาไม่ได้หรอกเพราะฉันน่ะปล่อยข่าวไปแล้วว่าเสี่ยกวงชอบกินเด็กในร้านขนาดไอ้ทองมันยังเคยโดนเลย
โยกโยกยึกยักอยู่นั่นแหละที่แท้ก็ปอดแหกอะเด้เอออุ้ยนี่พี่เกิดมาสำลีไม่เคยเห็นนะเนี่ยปลาดุกกลัวคางคก
พูดแบบนี้ถือว่าหยามชัดๆเลยปลาดุกไม่กลัวคางคกเย้กวงไม่ได้กลัวคางคกเว้ย
งั้นก็ต้องให้พี่สำรวมเลี้ยงคางคก
ได้
อืมงั้น ฉันฝากไปก่อนนะมีธุระจะไปตลาดแป๊บหนึ่งแล้วอยู่กันตามลำพังห้ามทำอะไรคางคกนะ
แต่ว่ากวง
รอทองด้วย
เฮ้ย
เทวดามารับช่วงต่อแล้วไอ้พวกไม่รู้จักพอดี
เราไม่ฟังเสียงนกเสียงกาเล่นบีบีดีกว่าเว้ย
โอ้โหเสียทำไมทำเป็นรังเกียจน้องมาแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็เสียใจหมดหรอกจริงไหมคะ นี่ รักกันไว้จะได้ไม่เหงา
เย้ย มาอยู่ข้างกวงได้ไงวะ
มา มาลดน้ำมนต์หน่อย
โอ้โหเฮ้ยพี่บุญเลิศอย่าทำเป็นเล่นนะนี่พี่เพชรเขาอุตส่าห์ทำพิธีขจัดปัดเป่าเมฆเมฆหมอกร้ายออกจากชีวิตพี่นะ
เมฆหมอกอะไร
เมฆหมอกที่มันบังตาแกอยู่ไง นี่ ย้ายมาประจำการที่กรุงเทพดีกว่าจะได้หายเครียด
ผมไม่ได้เครียด
โอ้โหเห็นมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ยประจำเลยเครียดแล้วบอกไม่เครียดเหมือนนี่ไงบ้าแล้วบอกไม่บ้า
เออ
<laughs> แล้วพี่ล่ะบ้าปะ
ไม่บ้า เล่นสักเคลิ้มเลยไอ้นี่ มานี่เลย มาทำให้ความสุขไม่ได้
อืม คุณบุญเลิศนี่ก็แปลกนะครับ มีแต่คนอยากจะไปประจำอยู่ที่สบายๆเอาแต่นี่อยากไปที่ลำบากอ่ะ
ใครบอกว่าผมลำบากนะครับผมนี่ชิวจะตายเนี่ยผมนะครับลาดตระเวนไปเล่นกีตาร์ไปยังได้เลย นี่คุณอย่ามาบอกนะครับว่าอาชีพทหารเป็นอาชีพที่ลำบาก เดี๋ยวใครจะส่งลูกหลานไปเป็นทหารเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคิดหนักนะครับ รู้จักไหมครับคำว่าเสียสละเพื่อชาติ
อ๋อ อ๋อนี่คุณกำลังหมายความว่าอาชีพอื่นไม่เสียสละอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยไม่ใช่นะครับทุกอาชีพเนี่ยก็เสียสละเพื่อชาติได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง เอ๊ะว่าแต่คุณนะครับ ทำไมพูดยากพูดลำบากจังเลยครับเอ๊ะหรือว่าโง่ครับ
เป็นทหารเนี่ยต้องสงบ ต้องหนักแน่น และก็เป็นหลักให้ประชาชนได้ ทำไมนายไม่เข้าใจอ่ะหรือว่าโง่
ผมว่าผมไปเดินเล่นดีกว่านะครับอยู่ที่นี้เบื่อคนไม่รักชาติ
นะครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับคุณพลอยใส เพื่อนพี่เพชรคนนี้ ไม่เหมือนทหารเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องลงมือสืบอย่างจริงจังอย่างที่คุณพิมาบอกว่าไง
ก็ตามใจ ผมว่าผมไปดูเสี่ยโกงเล่นกับคังคกต่อดีกว่า
ต้องรีบเลยครับต้องรีบสืบเลย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา